นี่นายหมายเลขศูนย์ศูนย์หนึ่งน่ะ โอ้โห นี่คิดว่ามาถ่าย เอ็ม วี หรือไงอ่ะ <laughs> ฮะ เดินมาทำไมเรา กำลังมีสมาธิอยู่ อย่าเดินตีเราไหม เขาตีเรา วิ่งหนีเลย อย่ามายุ่งกับเรา โอ้ยอย่ามายุ่งกับเรา เธอ เธอฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องเหรอ เธอจะมายุ่งกับเราทำไม คน จังหวะนี้เมาส์ต้องพังกันแล้วนะคะทุกคน เราใช้ไม่ได้ ทุกคนคือ คือมือมือหงิกแล้ว สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาอีกแล้วนะคะ กับช่อง Rita Kitcat วันนี้นะคะตามชื่อคลิปเลยนะคะ Roblox นะคะ Squid Game นั่นเอง ตอนนี้เราก็เดินทางกันมาถึง อี พี ที่สามกันแล้วเนาะ คือแบบเราอยากชนะบ้างแต่ว่ามันยาก ทุกคนเห็นไหมว่ามันยาก คือคนมันเหลือน้อย น้อยลงเรื่อยๆใช่ไหม คือแบบมันยากอะแต่แต่สนุกนะ รู้สึกว่าชอบนะ ชอบแบบนี้ คือแบบที่แล้วอะทุกคนก็จะเห็นว่าแบบเราเล่นวนไปวนมาอะไรเงี้ยมันอาจจะน่าเบื่อใช่ไหมแต่ว่าแบบเนี้ยเห็นปะมันดูแบบว่ามีอะไร มันดูแบบว่าข้ามไปด่านอื่นด่านอื่นอย่างนี้นะคะ ดูน่าสนใจมาก ให้สิบเต็มเลยด่านนี้สิบเต็มไม่หัก สนุก แล้วยิ่งคนเยอะยิ่งสนุกค่ะ ตอนนี้เหลืออีกหกวิค่ะ โอ้โห ซาวอะไรมันจะเล้าใจขนาดนั้น ซาวแบบขอโทษนะ นี่คิดว่าอยู่ในแบบฟาสหรือเปล่า โอเค มา มาเจอกับอีตัวนี้อีกแล้วนะคะ เราเราเราจะไม่ยุ่งกับใคร ทุกคนอย่ามายุ่งกับเรา อุ๊ย ฉันก็ชอบผมสีผมสีผมเธอจังเลย Welcome to the Squid Game. This is the first of many games. Red light, green light. Get to the other side and you will be safe. โอเค อย่ามายุ่งกับเราได้ไหม green light แล้วทุกคน ไปเลยไปไปเลย คือแบบเรารู้สึกว่าแบบ professional ในด่านนี้มาก เพราะว่าเล่นบ่อยมาก เธอตัวสูงมากเลยอ่ะ ซาบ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 าเบบี้ เราอยู่ข้างเธอแล้วเราดูเตี้ยมาก เราจะไม่ตายตั้งแต่ด่านแรกทุกคน นี่ โอเค ไปแล้ว เข้าแล้ว มันง่ายเกินไปอะด่านเนี้ยทุกคน มันแบบว่ามันเบสิกมาก ไปขึ้นไปอยู่บนต้นไม้ รอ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 เขาดีกว่า เฮ้ย ท่านี้เจ๋งว่ะ ท่าสวยนะเราเนี่ย ท่าสวย อุ้ย โดนเหยียบก้น เฮ้ย เราสามารถขึ้นไปอยู่บนหัวเขาได้เหรอ ขอลองได้ไหม ฉันอยู่บนผมเธอแล้ว เฮ้ย ฉันอยากขึ้นมาอยู่บนจุดสูงสุดบ้าง เออ เออ ได้ซีนเลยกันเลยทีเดียว นี่นายหมายเลขศูนย์ศูนย์หนึ่งน่ะ โอ้โห นี่คิดว่ามาถ่าย เอ็ม วี หรือไงอ่ะ <laughs> แม่นนายมันจ้าบมากเลยนะ นายคิดว่านี่นายนายคือไอรอนแมนเหรอ ไปด่านต่อไปค่ะ ไปด่านต่อไปแล้วแล้วเราก็ค้างท่าไว้อย่างเงี้ยเหรอ สำหรับด่านต่อไปนะคะ Welcome to the Sugar Honeycomb นะคะ คือมันไม่อะไรมากก็แค่ให้ตัดคุกกี้นะคะ แบบว่าตามลายนั่นเอง ถ้าเกิดคุกกี้เบรกนะคะ เราก็จะตายนั่นเอง พร้อมแล้ว <laughs> ทุกคนอย่าทำเราเสียสมาธิ เอ้ย ฮะ เดินมาทำไมเรา กำลังมีสมาธิอยู่ อย่าเดิน อย่าเดินมาบังดิ ทุกคนดูดิว่าแบบมันมีคนป่วนแล้ว <laughs> ทุกคนจะหมดเวลาแล้ว จะหมดเวลาแล้ว อ่ะ ได้แล้ว โอเค ก็แบบมันง่ายอะครับ ถึงผมจะทำช้าก็ตามไหน มีคนตายกี่คนเนี่ย สามสี่คนหรือเปล่า สามคน ด่านนี้ง่ายนะคะ ต่อไปด่านอะไรนะ อ๋อ <laughs> ด่านที่เราจะต้องซุ่มอีกแล้ว <laughs> ทุกคนหาที่ที่แบบจะไม่มีใครไอ้นี่ฟังฟังฟังนี้เฮ้ยฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นไม่ค่อยมีคน ทุกคนเราไม่อยากอยู่ตรงนี้เลยแป๊บนึง เนี่ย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 เขาเขาเขาจะต้องฆ่าเราแน่ๆเลยทุกคน ขอหามุมก่อนหามุมหลบ ไม่มีเฮ้ยไอ้นี่ ตรงนี้แล้วกันทุกคน ตรงนี้คนเยอะอะ ทุกคนอย่ามายุ่งกับเราได้ไหม ไอ้นั่นมันต้องฆ่าเราแน่เลยไอ้หัวเหลืองอะถือเบสบอลเบสบอลเบสบอล โอ้ยอย่ามายุ่งกับเรา อย่ามายุ่งกับเรา ทุกคนเรานิ่งๆไว้นิ่งๆไว้นิ่งๆไว้ อย่ามายุ่งกับเรา เราจะไม่ <laughs> ทุกคนคือแบบ เหมือนเขาล่ากันอ่ะอุ้ยแต่คนนี้ เออชาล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 าชาชาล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 าคนนั้นเขา อุ้ยอย่ามายุ่งกับเรา เขาหนีอะ <laughs> ไม่เขาไม่ฆ่าเรา คนเยอะอะเขาจะตีเราไหม เขาตีเรา วิ่งหนีเลย เราไปฝั่งนั้นดีกว่า อย่ามายุ่งกับเรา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 ไม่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 ได้ตามมาใช่ไหมโอเคโอเคโอเค ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป เนี่ยเนี่ยอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ อย่ามายุ่งกับเรา นึกสี่สิบวิ อย่ามายุ่งกับเรา โอ้ยอย่ามายุ่งกับเรา เธอ เธอฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องเหรอ เธอจะมายุ่งกับเราทำไม ไปแล้วเขาไปแล้ว เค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  อย่ามายุ่งกับเรา สิบวิ โอเค ไปรอดไป เออ พอแล้วเนาะ พอแล้วพอแล้วพอแล้วไปด่านต่อไปกัน ชักเกยอร์ เขาบอกว่าด่านต่อไปของเรานะคะก็คือชักเกยอร์คือถ้าเรามีทีมที่ดีอะยังไงก็ชนะทุกคน ให้กดปุ่มคำว่าพูนะคะให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นั่นเอง พร้อมไหมทุกคน เดี๋ยวมันจะมีปุ่มพูขึ้นคลิกพูค่ะทุกคน จังหวะนี้เมาส์ต้องพังกันแล้วนะคะทุกคน เฮ้ย เฮ้ยเราจะแพ้ไม่ได้เราจะแพ้ไม่ได้ คนกดเด้ เฮ้ยทุกคนเราจะแพ้แล้วอะ เราแพ้ไม่ได้ ทุกคนคือคือมือมือหงิกแล้ว ช่วยกันกดบ้างไหมเนี่ย ไม่นะไม่ไม่ไม่ ไม่ ตายแล้วว่ะ ทุกคน ตายตั้งแต่ด่านนี้เลยอะ อะไรกันครับนี่ นี่พวกเธอมีมือไหมทำไมพวกเธอไม่ช่วยกันกด ฮะ ไหนจำชื่อก็ไม่ได้ โอ้ อยู่อยู่ได้กี่ด่านเนี่ย เรามีด่าน green light ใช่ไหม แล้วก็แกะน้ำตาล แล้วก็ด่านฆ่ากันเอง แล้วก็ด่านชักเกยอร์ แล้วก็ไปถึงด่านกระจก เราไปได้แค่ห้าด่าน มันมีทั้งหมดกี่ด่าน เขาเขาไม่รู้ว่ามันมีทั้งหมดกี่ด่าน แต่ว่าแบบเขาไม่น่ามาตายเลยไอ้ด่านชักเกยอร์คือแบบทุกคน ทีมอะคืออะไร เอ้ย มีคนชื่อเหมือนเรา one two three four five ลิต้า Q Q ค่ะทุกคนสำหรับวันนี้เราก็ขอจบการเล่นแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ก็ถึงแม้ว่าครั้งนี้เราจะยังไม่ชนะนะคะ แต่ว่าเราก็หวังนะคะว่า อี พี ถัดไปเราจะชนะนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้ริต้าทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากเห็นริต้าเล่นเกมไหนอีกนะคะ แล้วก็หรือว่าเล่นแบบไหนอีกนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย